เริ่มแล้วงานสวนหลวง EXPO เทศกาลอาหารอร่อยติดถนนอ่อนนุช ห้าสิบเอ็ด สิบสี่ถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม จะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกัน เริ่มกันที่ร้านแรกกับร้านนัชชาขนมต้มมะพร้าวอ่อนขนมต้มของเขาลูกใหญ่มาก
Wow.
และเขาก็ให้มะพร้าวมาแบบจุกๆ ราคาเริ่มต้นที่ชุดละ หกสิบ บาท ขนมต้มของเขาจะหวานน้อยแป้งนุ่มมะพร้าวกรุบกรอบต่อมากับร้านอีสานหมูพวง ที่ร้านเขามีทั้งหมูพวงเนื้อพวง เขาขายอยู่ที่พวงละสิบบาท แล้วก็มีส้มหมูส้มเนื้อแล้วก็แจ่วบอง หมูพวงของเขาหมักมาอร่อยเลย เนื้อนุ่มไม่เหนียว ต่อมากับร้านโคตรก๋วยเตี๋ยวลุยสวน ตัวก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเส้นบางใส มีไส้ให้เลือกมากกว่า สิบ ไส้ เขาขายที่ชิ้นละ
Wow.
สิบ บาท สิบ แถมหนึ่งเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด รสชาติอร่อยแถมดีต่อสุขภาพ ต่อมากับร้านไก่ย่างจิราพันธ์สาขาบางเลน ไก่ย่างแดงในตำนานที่ไปที่ไหนก็เจอกันทุกที่เลย เขาขายเริ่มต้นที่ไม้ละ ยี่สิบ บาท ไก่ของเขาหวานฉ่ำเนื้ออร่อย ต่อมากับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ชามยักษ์ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นราคาเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาท วันนี้ตั้มสั่งเป็นหมี่ขาวโครงไก่ เธอโครงไก่เขาใหญ่มาก แล้วชามนี้ราคา ห้าสิบ บาทเท่านั้น ของเขารสชาติอร่อยแบบไม่ต้องปรุง
Wow.
ไก่ฉันแทะแทบไม่หมดเลยเธอ กินข้าวแล้วก็ต้องตบด้วยหวานหน่อย กับร้านโกโก้นมมอเตอร์ไซค์ คุณหน้าคุณตากันดีอยู่แล้วร้านนี้ วันนี้ตั้มสั่งเป็นเมนูชาเขียวครีมชีส สีสันสวยน่ารับประทานมาก
Wow.
รสชาติหอมหวานนัวอร่อย และในงานเขาก็มีเครื่องประดับเสื้อผ้าและก็สินค้าราคาถูกมาขายกันอย่างมากมาย ใครเป็นสายเล่นเกมชิงรางวัลบอกเลยงานนี้ก็มีให้เล่นกันเยอะมาก ทั้งตักปลาปลาเป้าปลาโป่งที่นี่มีกันให้ครบ เครื่องเล่นสำหรับหนูๆที่นี่เขาก็มีเหมือนกัน ใครอยากจะมาลองเข้าบ้านผีสิงที่นี่ก็มี และทุกวันเขาก็มีคอนเสิร์ตมาให้ชมกันอีกด้วย รายชื่อศิลปินก็ตามนี้ ส่วนงานหน้าหมูตั้มจะไปที่ไหนฝากกดติดตามด้วยนะครับ